สวัสดีครับ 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 คนเยอะจัง คนเยอะมากเลยอ่ะ โหมียันชั้นบนเลยอ่ะ
โอ้สวัสดีพี่ชั้น2 ชั้น 3ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกด้อมนะครับผม
ทุกด้อมวันนี้มีหลายด้อม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคงั้นเพลงแรกที่เราจะร้องกันเราไปเริ่มกันเลยยังใช่ไหมโอเค
ใจเย็นๆใจเย็นๆให้ชินเวทีแป๊บหนึ่งโอเคโอเค
อ๋อให้ชินเวทีโอเค
ก็ เกริ่นก่อนละกันอ๋อ มีป้ายตรงนู้นด้วยดิ
อ๋อมีป้ายตรงนู้นด้วย
ใช่ก็
สวัสดีครับ
เพลงนี้ทุกคนก็น่าจะร้องได้เนาะ ยุคเราน่าจะร้องได้แหละ
ยุคเรา
น่าจะเราแหละประมาณก็ 20 ถึง 27 ประมาณนี้ก็น่าจะร้องได้ละมั้ง
โอ้ย10 กว่าก็ร้องได้เพลงนี้
30 ก็อาจจะร้องได้อยู่ครับผม ก็ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผมพวกผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ได้เจอคนเยอะขนาดนี้มานาน
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมมาครับผม ฝากด้วยนะ